โอ้ย ขอบใจจ้า มื้ออื่นพ้อกันใหม่เด้อ
โอเคฉันว่าจะฟ้าวเมือเพราะว่ามันขำทางเมือแม่ฉันเสียให้
ว่าแต่เธอสิเมือทางใดอะ
ฉันก็ว่าจะเมือทางลัดนะถ้าเมือทางดำมันต้องอ้อมป้อมแล้วก็เข้าอีกหลายซอยกว่าสิฮอดเฮือก็แบบดนเลย
ฉันว่าเธออ่อมป่อมไปคือเก่าละดีแล้ว
เธอนี่แปลกๆนะหรือว่าเธอมีความลับด้วยบอกฉัน บอกมาเดี๋ยวนี้นะ
บ่มี บ่มีอีหลี
บอกมาเดี๋ยวนี้ ถ้าเธอบ่บอกฉันขอให้เธอขี่ยอใส่ผ้าหน้าเป็นสิวผิวขรุขระ
เออบอกก็ได้ ได้ยินชาวบ้านว่าพ้อผู้หญิงชุดขาวยืนร้องไห้อยู่ผู้เดียว มักสิขอขึ้นรถไปนำ บัดพอฮอดกลางทางก็สิแลบลิ้นปลิ้นตา
ไร้สาระอีหลีมันบ่มีดอกเศร้าๆสิฟ้าวเมือ
ฉันเว้าอีหลีไดถ้าเธอบ่เชื่อก็ระวังไว้แหน่
โว้ยเป็นแหงแล้วเนาะติ๊กนี่มันสมัยใดแล้ว เป็นหยังน้อคือมายืนไห้อยู่ผู้เดียว
อยากกลับบ้าน
ปฏิล่ะฉันสิไปส่ง ว่าแต่เฮือนอยู่ไสล่ะ เป็นผู้หญิงผู้หญาคือหูจักมายืนอยู่นี่ผู้เดียว ระวังโตแหน่แม่มา เออเฮือนอยู่ไสสิได้ไปส่งถูก
หน้าวัด
เอองอยดีๆสิซิงแล้ว หรือว่ามันสิเป็นแบบที่อีติงมันว่าวะ
ช่วยด้วย
อย่ามาหลอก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 
เป็นบ้าอีหยังกูบ่ทันตาย ทีหลังก็ขับรถให้มันดีๆแน่มึงเบิ่งติล่ะตกรถจนเลือดดังแตกนี่แทนที่สิได้เมือเฮือนก็ยังได้ไปโรงพยาบาลอยู่
ถืกผีหลอกบ่พ่อถืกผีด่าอีกบ่
ฉันบ่แม่นผี
บ่เชื่อดอกเบิ่งสดเบิ่งขุมตาเบิ่งเลือดดังว่าหันก็หายโต
บ่เชื่อก็จับเบิ่ง
อุ๊ยอีบ่าอุ่นๆแต่ว่าคือเป็นตาย้านแท้
ก็คนละเนาะผีหยังสิมายืนด่าอยู่นี่
โล่งอกว่าแต่คือมายืดขุมตาดำปื้อๆให้คนย้านอยู่นี่
ฉันอกหัก ฉันถูกทิมผู้บ่าวขับรถหนีจาก
โอ้อย่าให้อย่าให้มาสิส่งมาเฮือนขึ้นรถ
ขับค่อยๆเด้อ ฉันจะตกหลุม
อืมได้ ว้ายว่าเลยอีติ๊กนี่มันมั่ว
ไปไปไป
ตัวรถเฮาหนักๆบ่
เฮาก็รู้สึกแปลกๆคือกัน เหมือนมีหยังมาเกาะหลัง เลย ก็บ่มีเดะล่ะ
ก็บ่มี
ไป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 
เมื่อเถอะ
ไป
เพื่อตัวอยู่หน้าวันบ่
แม่นเฮาอยู่หน้าวัด
ไป
สัปเหร่อถ่าอยู่มั้งคิดว่า
บ่อยดังดีๆ
ไป
คิดไว้แล้ว
ไป